เก็บไฟล์แบบออฟไลน์กับเก็บไฟล์ไว้บน Cloud Storage แบบไหนดีกว่ากัน วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียในการเก็บไฟล์ทั้งสองแบบให้ทุกคนได้ชมกันนะผมเพื่อเป็นการพิจารณาว่าควรเก็บไฟล์ไว้แบบไหน เดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องนี้นำ trick การใช้งานฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ในด้าน IT ต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้นะคลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำเนาะมาให้คำแนะนำเพื่อนๆเนาะที่กำลังชั่งใจว่าเอ้ยการเก็บไฟล์เนี่ยควรเก็บไฟล์ไว้แบบไหน จะแบบออฟไลน์หรือว่าบน Cloud Storage ดี แล้วแต่ละแบบเนี่ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับผมวันนี้ก็เลยคัดมาเฉพาะที่มันส่วนสำคัญจริงๆเนาะแล้วก็จะบอกด้วยว่าส่วนตัวผมเนี่ยชอบแบบไหนมากกว่ากันเนาะในด้านของคนที่มีการใช้งานในส่วนของ IT ค่อนข้างส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มการเก็บไฟล์แบบออฟไลน์กันก่อนเลยนะผมก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะผมการเก็บงานไว้บนออฟไลน์เนี่ยหรือเก็บไฟล์ไว้บนออฟไลน์เนี่ยมีตัวอย่างยังไงนะผมเช่นการเก็บไฟล์บนเครื่องคอมพิวเตอร์เช่นได C ได D ของเราอย่างนี้นะหรือว่าการเก็บไฟล์ไว้แบบกับอุปกรณ์ที่เป็น external hard disk หรือว่า ยู เอส บี flash drive อย่างนี้นะผมอันนี้คือแบบออฟไลน์นะผมส่วนข้อดีนะผมข้อดีก็คือใช้งานง่ายนะผมเวลาเราจะเปิดไฟล์เนี่ยก็เปิดจากได D ได้เลย แล้วก็ที่สองเรียกใช้งานอย่างรวดเร็วนั่นแหละผมก็คือเรียกใช้งานจากได C ได D นะผมสมมติถ้าแบบอยากเพิ่มพื้นที่นะผมสมมติได C ได D ของคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีห้าร้อยจิกใช่ไหมล่ะเราอยากเพิ่มเป็นหนึ่งเทราไบต์หรือว่าสองเทราไบต์เนี่ยเราสามารถซื้อได้เลยเพิ่มได้เลยไปร้านคอมบอกเขาว่าต้องการซื้อฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์หรือว่าสองเทราไบต์อย่างเงี้ยก็จะได้พื้นที่เยอะขึ้นแล้วก็ราคาก็จะถูกกว่าด้วยนะครับผมสำหรับการเก็บเพิ่มพื้นที่ไดของตัวเองนะครับผมแต่ว่าก็จะต้องมาลง Windows ใหม่นะเพราะว่าการเพิ่มไดเนี่ยไดเก่าเดี๋ยวมันจะทิ้งไปใช่ไหมต้องมาลง Windows ใหม่ได Storage ที่เราซื้อมาสองเทราไบต์หรือว่าหนึ่งเทราไบต์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับผมส่วนข้อเสียล่ะ ข้อเสียก็จะมีเยอะหน่อยนะผมก็คือถ้าฮาร์ดแวร์เสียหายทำยังไงต้องตั้งคำถามว่าถ้าฮาร์ดแวร์เสียหายทำไงเช่นทำตกหรือว่าคอมโดนไวรัสอย่างเงี้ยผมงานที่อยู่ในนั้นเนี่ยอาจจะเสียหายหมดเลยเราไม่สามารถกู้กลับมาได้นะผมเราต้องมาเข้าข้อนี้ต้องสำรองข้อมูลเองนะผมซึ่งการสำรองข้อมูลก็มีหลายแบบเช่นเอาเก็บงานไว้บนคลาวด์อย่างเงี้ยนะผมหรือว่าเก็บงานไว้บน external hard disk แบบนี้นะผมแต่ถ้า external hard disk ลูกนี้โดนไวรัสด้วยเอาไปเสียบคอมเครื่องอื่นโดนไวรัสด้วยทำมันตกหรือทำมันหายอย่างเงี้ยเราจะเอาข้อมูลสำคัญตรงนั้นกลับมันยังไงนะผมเราต้องมีแผนสำรองนะซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะพังตอนไหนนะผมหรือมันจะหายตอนไหนหรือมันจะเสียหรือมันจะโดนไวรัสตอนไหนเราไม่สามารถควบคุมได้นะผมอ่าอย่างที่สองก็คือเสี่ยงโดนไวรัสนั่นแหละเวลาเราท่องเว็บอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราไม่รู้ล่วงรู้เลยเลยว่ามันจะเข้ามาตอนไหนเข้ามากับโปรแกรมอะไรเข้ามาจากที่เราคลิกอะไรมั่วหรือเปล่าอย่างนี้เนาะถ้ามันเข้ามาปุ๊บมันทำลายไฟล์ของเราเนี่ยเสียหายเนี่ยคือเราไม่สามารถกู้กลับมาได้เลยนะซึ่งมันเป็นไฟล์ที่มันสำคัญมากลองคิดดูเผื่อใครแบบเอ้ยนั่นคืองานวิจัยของเราเลยนะเราจะทำยังไงดีนะผมนั่นคืองานโปรเจกต์ของเราเลยนะเราจะทำยังไงดีนะผมอ่า พกพาลำบากนะผมถ้าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยสมมติซื้อมา ห้าร้อย จิกอย่างนี้นะผมในคอมพิวเตอร์ของเรามี ห้าร้อย จิกงานของเราเกิน ห้าร้อย จิกเราต้องพกพวกแฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี ไปด้วยอย่างเงี้ยผมก็ต้องพกส่วนเสริมไปอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างพกพาลำบาก ส่วนมากก็จะจำกัดพื้นที่อย่างที่บอกเนาะโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ทุกวันเนี่ยนะผมซื้อมาแบบสำเร็จรูปเนี่ยก็จะค่อนข้างจำกัดพื้นที่เช่น ห้าร้อย จิกถึงหนึ่งเทราไบต์ก็มีประมาณนี้นะครับผมบางคนเนี่ยลง Windows ไปเนี่ยก็กินไปละหนึ่งร้อย จิกนะผมอีก สี่ร้อย จิกเนี่ยเอาไว้ทำงานก็ใช้งานไปนานๆอาจจะไม่พอได้นะ แล้วก็ต้องสำรองข้อมูลเองอย่างที่บอกนะผม คือเวลาเราเก็บงานไว้บนนี้อย่างเงี้ย บนรถคอมพิวเตอร์ใช่ไหม เราต้องคิดแล้วว่า เอ้ย ถ้าคอมพิวเตอร์หายหรือคอมพิวเตอร์พังเนี่ย เราจะสำรองข้อมูลยังไงดีบางทีอาจจะต้องมาสำรองแบบประมาณว่าทุกเดือนทุกวันหรือทุกสัปดาห์ประมาณนี้นะผม อย่างองค์กรเราเนี่ยเขาจะเก็บงานแบบออฟไลน์นะ ก็จะต้องมีการ backup อยู่ตลอดทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนี้นะเป็นองค์กรนะ เราไปดูการเก็บไฟล์เนี่ยไว้บนคลาวด์บ้าง ข้อดีข้อเสียยังไงนะผม เก็บงานไว้บนคลาวด์ยกตัวอย่างก็คือเก็บไว้บน OneDrive ของ Microsoft เก็บไว้บน Google Drive นะครับผมของ Google เก็บไว้บน iCloud ของ Apple นะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าเก็บงานไว้บนคลาวด์เนี่ยจะมีแนะนำยังไงบ้างนะแบบไหนจะคุ้มกว่านะครับผมโอเค เรามาดูข้อดีกันก่อนเลย อันนี้ใช้งานง่ายจะตรงกับตัวเก็บงานไว้บนเนี่ยเก็บงานไว้บนเครื่องเนาะก็คือมันสามารถ map เข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะเหมือนไดรฟ์ D ไดรฟ์ C เลย เราสามารถไปเรียกใช้ตรงนั้นได้เลยนะครับผม เลือกใช้งานไฟล์ของเราในเก็บงานไว้บนคลาวด์เนี่ยจากอุปกรณ์เคลื่อนที่เช่นมือถือ iPad นะครับผม Android iOS เนี่ยได้หมดเลยนะผม MacBook อะไรต่างๆเนี่ยเลือกใช้งานได้หมดเลย ผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่ผ่านเว็บไซต์เนอะอันเนี้ยถ้าใช้งานพวก Microsoft Office อย่างเงี้ยผมก็ไปใช้งานพวก Microsoft สามร้อยหกสิบห้านะผมก็จะมีแถมพื้นที่คลาวด์ให้ด้วยหนึ่งเทราไบต์ก็คือ OneDrive นั่นเองเดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าใครสนใจใช้งานเนี่ยจะมีวิธีการสมัครยังไงนะผมพื้นที่เยอะบางเจ้า อย่างที่บอกเนาะฟรีเนี่ยปกติ default ที่เขาให้ฟรีมาเนี่ยอย่าง OneDrive เนี่ยให้มาฟรีห้าจิกนะครับผมอย่าง Google Drive เนี่ยให้มาฟรี สิบห้าจิกรวม Email ด้วยนะครับผม อย่าง iCloud ก็ให้มาฟรีห้าจิก Dropbox ก็ให้มาฟรีห้าจิกเนาะอันนี้คือให้พื้นที่เยอะบางเจ้านะครับผมถ้าจะซื้อเพิ่มเนี่ย ก็จะไปตรงกับคนนี้ค่อนข้างราคาสูงเนาะอ่ะป้องกันไวรัสนะผมอ่าแต่ละเจ้าเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีของตัวเองเนาะในการป้องกันพวกมัลแวร์ไวรัสต่างๆเนี่ยให้เข้ามาถึงไฟล์ของเราได้นะครับผมในในระดับหนึ่งเนาะ ถ้าสมัคร plan ที่เป็น ซื้อ plan ขึ้นไปเนี่ยก็จะยิ่งมีการป้องกันที่มันสูงขึ้นนะครับผมอ่าก็จะเข้าตามนี้ไม่ต้องกลัวข้อมูลสูญหาย ถ้าเราเผลอลบไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมี backup ให้เรานะประมาณ หกสิบ วันหรือ เก้าสิบ วันนะครับผม เราสามารถเราถ้าเราเผลอลบข้อมูลเนี่ยเราสามารถไปกู้กลับมาได้เลยนะหน้าเว็บไซต์ตรงๆของอ่าผู้ให้บริการ Cloud Storage ของเราได้เลย เช่น OneDrive Google Drive อย่างเงี้ยผมจะมี backup ของตัวเองอยู่นะครับผมไม่ต้องกลัวข้อมูลสูญหายเขาดูแลให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอนครับผมในส่วนของข้อเสียเนาะก็จะ ราคาค่อนข้างสูงนะผมบางเจ้าเนี่ยอาจจะจ่ายเป็นรายปีอย่างนี้นะผมจ่ายรายเดือนอย่างนี้นะผมราคาค่อนข้างสูงเราต้องจ่ายแบบนี้ไปทุกเดือนทุกปีทุกปีอย่างนี้นะเพื่อที่จะป้องกันข้อมูลตรงนั้นของเราเนี่ยให้มีพื้นที่เยอะอยู่ตลอดเวลานะผมเพียงพอต่อการเก็บข้อมูลของเรานะครับผมใช้งานยากนะผมสำหรับคนไม่เก่ง IT เนาะก็อาจจะใช้งานยากแค่ครั้งแรกนะผมหรือว่าถ้าใช้มือมือถือเนี่ยอาจจะมีการเรียนรู้ในขั้นต้นนิดหน่อยนะผมถ้าใช้งานเก่งแล้วเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้ตลอดไปเลยนะต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะผมการเก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์เนี่ยอ่าก็จะมีการใช้อินเทอร์เน็ตเนาะเช่นเรียกดูผ่านมือถือ iPad อย่างนี้ผมก็จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเรียกดูแต่ส่วนใหญ่ทุกวันนี้คนส่วนมากเนี่ยจะใช้งานมืออินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะผมใช้งานมือถืออยู่แล้วก็ไม่น่าจะเป็นปัญหามากยกเว้นแต่ว่าอาจจะต้องไปแบบพื้นที่ที่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตจริงๆนะผมอันนั้นก็จะเป็นส่วนน้อยนะพูดมาถึงตรงนี้แล้วส่วนตัวผมใช้งานแบบไหนเนาะส่วนตัวผมชอบเก็บงานไว้บนคลาวด์มากกว่านะงานสำคัญทั้งหมดของผมในตอนนี้แทบจะเก็บงานไว้บนคลาวด์ทั้งหมดเลยแล้วถามว่าเอ้ยงานที่เก็บเนี่ยไม่กินพื้นที่เยอะเหรอนะผมซึ่งของผมเนี่ยงานผมก็ประมาณหลักร้อยจิกเนาะก็ถ้าเก็บไว้บนเครื่องเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงนั่นแหละผมก็จะสมัครตัว Microsoft Office นะครับผมถ้าเราซื้อพื้นที่เก็บข้อมูลตรงๆเลยเนี่ยมันจะแพงมากนะผมบางคนอาจจะเสียประมาณหกสิบเก้าบาทต่อเดือนเพื่อแลกกับแค่หนึ่งร้อยจิกของ Google Drive เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเสียเท่าไหร่นะอาจจะหลักร้อยต่อเดือนเพื่อแลกกับหนึ่งร้อยจิกเหมือนกันแต่ผมเนี่ยมีการสมัครตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะผมซึ่งสามารถใช้งานทั้งแบบชุด Office Word Excel PowerPoint ได้ด้วยเขาจะแถมพื้นที่มาให้ด้วยหนึ่งเทราไบต์หรือว่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ จิกอันนี้จะดีมากนะผมผมก็จ่ายเป็นรายปีไปเนาะถ้าใครสนใจนะผมตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้านะผมใช้งานชุด Office ได้ใช้งานชุด Office ด้วยได้ใช้พื้นที่ Cloud Storage หนึ่งพันยี่สิบสี่ จิกด้วยของ OneDrive เนี่ยเป็น service ของ Microsoft เนี่ยสามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดที่ลิงก์ที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิปได้นะผมหรือว่าสอบถามที่ ไลน์ TI-TEAM Shop ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนกันนะผมอันเนี้ยผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆแล้วคนใช้งานมากับผมเนี่ยคนต่ออายุการใช้งานมากับผมเนี่ยหนึ่งปีสองปีแล้วนะผมคือพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใช้คุ้มมากๆนะผมสำหรับ Cloud Storage นี้เราออกไปข้างนอกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพกคอมพิวเตอร์เลยหรือพกคอมพิวเตอร์ไปก็ได้ก็เรียกใช้ได้เหมือนกันออกไปข้างนอกไม่อยากพกคอมพิวเตอร์ก็เรียกผ่าน iPad เรียกผ่านมือถือได้เหมือนกัน sync กันหมดเลยทุกอย่างนะครับผมทุกอุปกรณ์นะก็ประมาณนี้นะผมก็ตกหล่นอะไรก็ขออภัยด้วยนะผมพอดีอ่ามีการ list ข้อมูลได้แบบเอาที่มันส่วนสำคัญจริงๆนะผมที่มันเห็นภาพจริงๆว่าเอ้ยมันจะมีผลกระทบยังไงมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมี trick อะไรดีๆมาฝากกันอีกนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครที่ปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ